ร่วมเช็คอินโดยข้าวไทยตราพันธุ์ดี ซอสปรุงรสฝาเขียวตราเด็กสมบูรณ์
ทางนี้เลยค่ะทางนี้เลยค่ะพี่จอยทางนี้เลยทางนี้
เดี๋ยวก่อนน้องออนยังไม่บอกเลยว่าจะพามาทานอะไร
ฮะอันนี้ไง อ้าวเอานี่ออนยังไม่ได้บอกอีกเหรอคะ
ยังบอกว่าจะพามายังไม่บอกว่าทานอะไร
แหมคือร้านนี้เนี่ยนะคะเป็นร้านที่มาถึงสุโขทัยเราต้องมาเป็นร้านที่พี่จอยเนี่ยบอกไปปุ๊บต้องรู้จักอย่างดีอยู่แล้วแน่นอนเป็นของขึ้นชื่อของที่นี่เลย
ก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยใช่ไหม
ถูกต้องนะคะ ร้านไม้กลางกรุงเนี่ยนะคะนอกจากจะขึ้นชื่อเรื่องความอร่อยแล้วเนี่ยยังการันตีด้วยนะคะว่ามาถึงสุโขทัยอย่างแน่นอนถ้าเรามาชิมที่ร้านนี้ค่ะอยากรู้ใช่ไหมชิมเลยดีกว่าไปเลยค่ะไปเลยค่ะ
ค่ะ อ้าวปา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  เข้าใจแล้วว่าทำไมน้องออนบอกว่ามาถึงร้านนี้เหมือนมาสุโขทัยเพราะว่าการตกแต่งของเขานะคะก็จะตกแต่งแบบสุโขทัยเลยเนอะก็จะเป็นสไตล์แบบเนื้อเนื้อ
ค่ะ เหมือนว่าเรามาอยู่ภาคเหนืออะไรอย่างนี้นะคะได้กลิ่นอาย
ไม่แล้วดู น้ำดิ
น่ารักเนาะ
ชอบมากเลยเห็นไหมมีใบตองมีดอกไม้คือดูตั้งใจแล้วก็ใส่ใจอ่ะ
มันคือ เอกลักษณ์อีกหนึ่งอย่างของร้านนี้
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
คุณออนคุณ
ะ
ะ
จอยค่ะ
อันนี้พี่อ้อมเจ้าของร้าน
จะแนะนำอาหารของสุโขทัยนะคะ
อะอะไรบ้างคะ
ก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำต้มยำก๋วยเตี๋ยวไทยแห้ง
อืม
แล้วก็ผัดไทยสุโขทัยค่ะ
อืม ก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยนี่มันต่างจากก๋วยเตี๋ยวอย่างอื่นยังไงบ้าง
อ๋อ ถ้าก๋วยเตี๋ยวที่อื่นทั่วๆไปก็จะใส่เอ่อส่วนมากเขาใช้ถั่วงอกกันเนาะ แต่ที่นี่ส่วนใหญ่เราก็จะใช้ถั่วฝักยาวเป็นหลัก
อืม
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เครื่องเขาก็จะมีไม่มาก อยู่ที่การปรุงรส ผัดไทยก็จะใช้น้ำตาลปี๊บ ก๋วยเตี๋ยวแห้งก็ใช้น้ำตาลปี๊บเป็นหลัก
อุ้ยน่าทานมาก
เว้ย อันนี้ของพี่จอยเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำน้ำ
ใช่เป็นน้ำของน้องออนน่าทานอ่ะเป็นแห้ง
ของ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ผัดไทย
ผัดไทยผัดไทยสุโขทัยขอบคุณนะคะ
เฮ้ยเจ๋งอ่ะ ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเราทานเช็คอินก่อนดีกว่าเดี๋ยวมันไม่สวย
อ๋ออ๋ออ๋อหนึ่งสองสาม
ของออนน่าทานมากแนะนำหน่อยดีกว่า
นะคะนี่ไง มีน้ำตาลปี๊บเห็นชัดๆเลยนะคะว่าเขาใช้น้ำตาลปี๊บส่วนก๋วยเตี๋ยวแห้งของออนเนี่ยนะคะเขาก็จะราดเป็นซอสหมูแดงเนี่ยที่เห็นอยู่ใช่แล้วซอสหมูแดงเนี่ยนะคะแล้วก็พิเศษด้วยนะคะสำหรับที่นี่เนี่ยหมูแดงเขาเนี่ยต้องเอาไปแช่ในน้ำชาค่ะเพื่อให้ได้สีที่สวยจะได้ไม่ต้องเป็นแบบใส่สีผสมอาหาร
ค่ะ อันนี้เหรอคะอ๋อ แล้วของจอยก็เป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำน้ำนะคะแต่ว่าที่นี่อย่างที่เขาบอกว่าสูตรเด็ดของเขาก็คือพวกแคบหมูกากหมูต่างๆนะคะที่มันอร่อยมากๆนะคะแล้วก็นอกจากจะมีก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยแล้วเนี่ยเขาก็มีผัดไทยด้วย
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ผัดไทยสุโขทัยค่ะเขาก็จะไม่เหมือนภาคกลางหรือภาคกลางอาจจะเครื่องเยอะใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่มีกุ้ง
มีกุ้งมีนู่นมีนี่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอันนี้เนี่ยเขาก็จะเป็นแค่แคบหมูกากหมูเฉยๆแล้วก็ถั่วฝักยาวนะคะแล้วก็พวกเส้นเนี่ยก็คือเส้นเล็กของเขาก็เป็นสูตรของสุโขทัยคือมันจะเหนียวนุ่ม
กากหมู เน้น
อืม เส้นเขาเหนียวนุ่มจริงน้องออนผัดไทยอ่ะ
นี่
รสชาติก็คือกลมกล่อมอยู่แล้วนะคะ
มันจะได้ความหวานที่แตกต่างกับการใช้น้ำตาลนะคะพี่จอย น้ำตาลปี๊บมันจะหอมกว่าแล้วละมุนอืม
มันจะกลมกล่อมเนาะอืม
แล้วเมื่อกี้บีบมะนาวเข้าไปนะคะ มันพอดีมากเลยอะ
ชอบกากหมูอะแคบหมูอะอร่อยเส้นเขาเหนียวนุ่มเนาะ
อืม
คือไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยคือเขาปรุงรสชาติมาครบรสอยู่แล้วค่ะ
เนาะ
เป็นยังไงบ้างคะน้องออน <laughs> น้องออนคะ
คะ
เป็นยังไงบ้างคะ
อุ้ยลืมเลย อร่อยมากเลยค่ะพี่จอย
เอาอย่างนี้ดีกว่าค่ะอยากให้คุณผู้ชมมาชิมก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยแบบต้นตำรับเลยนะคะที่ร้านนี้เลยนะคะแล้วก็ถ้าเกิดคุณผู้ชมมาที่ร้านนะคะแล้วก็บอกเช็คอินมาจาก
ใช่ค่ะ
Preawpakth ภายในวันนี้นะคะทุกโต๊ะเลยค่ะจะได้รับข้าวเกรียบปากหม้อโต๊ะละหนึ่งจานฟรี
โอ้ยเมื่อกี้เห็นแล้วน่ากินมากสำหรับใครที่อยากจะมาชิมนะคะกับก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ผัดไทยสุโขทัยแบบนี้มาง่ายมากๆนะคะตัวเมืองสุโขทัยนั่นเองวิ่งตามมานะคะตรงถนนจรดวิถีท่องค่ะร้านเนี่ยจะอยู่ขวามือนะคะก่อนถึงสี่แยกโตโยต้านั่นเอง
อืม ค่ะ อ่าแต่ว่าอร่อยขนาดนี้นะคะไปขอบคุณพี่อ้อมเจ้าของร้านดีกว่า
เออ
พี่อ้อมคะก๋วยเตี๋ยวอร่อยมากเลยค่ะ
ค่ะ อิ่มอร่อยเรียบร้อยนะคะ
อิ่มมากค่ะ อร่อยแบบนี้นะคะแล้วก็มี gift set ซอสปรุงรสตาเด็กสมบูรณ์คัดจากถั่วเหลืองอย่างดีหมักโดยวิธีธรรมชาติมอบให้พี่อ้อมค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เมื่อวานเนี่ยออนได้ไปเที่ยวจังหวัดจันทบุรีมาด้วยละค่ะ แล้วก็ได้ไปชิมนะคะกับเมนูข้าวคลุกน้ำพริกเกลือ ซึ่งเป็นเมนูขึ้นชื่อของจังหวัดจันทบุรีที่ต้องบอกว่าอร่อยมากๆเลยละค่ะ ออนก็เลยไปแอบขอสูตรมาฝากคุณผู้ชมในช่วง Go On Check In กับข้าวไทยตราพันธุ์ดีกันด้วยละค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเราไปเข้าครัวทำเมนูนี้กันเลยดีกว่า เริ่มจากการลวกกุ้งกับปลาหมึกก่อนเลยนะคะ เอาให้พอสุกนะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็จะนำเอาน้ำพริกเกลือนะคะ ที่ทำมาจากน้ำปลา น้ำตาลทรายค่ะ น้ำมะนาว พริกขี้หนู แล้วก็กระเทียมปั่นรวมกันจนละเอียดนะคะ ก็จะได้ตาออกมาเป็นแบบนี้ จากนั้นนะคะก็นำมาคลุกกับข้าวสวยของเราได้เลยค่ะ ซึ่งออนจะมีเคล็ดลับในการหุงข้าวที่จะทำให้ข้าวของเราเนี่ยออกมาสวยน่ารับประทานทุกเม็ดนะคะ นั่นก็คือเลือกข้าวที่เก็บเกี่ยวอย่างทนุถนอม ผ่านเทคโนโลยีดีๆจากโรงงานผลิตที่ทันสมัยในการคัดสรรข้าวค่ะ ตามด้วยน้ำพริกเกลือนะคะ สามช้อนโต๊ะค่ะ คลุกให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วก็ตามด้วยกุ้งกับปลาหมึกที่ออนลวกไว้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะก็เพิ่มสีสันด้วยต้นหอมแล้วก็มะเขือเทศค่ะ ตกแต่งจานด้วยผักสลัดค่ะ โรยหน้าด้วยผักชี เสิร์ฟพร้อมกับไข่ต้มนะคะ แค่นี้นะคะก็ได้อร่อยง่ายๆ แบบไม่ต้องไปไกลถึงจันทบุรีเลยแหละค่ะ อย่าลืมเอาไปลองทำทานกันดูนะคะ
และนี่ก็คือรายชื่อผู้โชคดีประจำสัปดาห์ที่แล้วค่ะ ช่วงหน้าไป check in love กับของฝากขึ้นชื่อเมืองสุโขทัยถั่วทอดแป้งบางกรอบแสนอร่อย พลาดไม่ได้เลยล่ะค่ะ